สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาทักทายอสมอสสนะครับ กรณีอสมอสสจะได้ห้าร้อยต่อ อีกยาวๆหกเดือน รวมเงินจะได้เพิ่ม สามพัน นั้น ใช่หรือไม่ ฟังคำตอบจากคลิปนี้ครับ คำตอบครับยังไม่ใช่ครับ ตอนนี้ที่ได้จริงๆแล้วนะครับตามที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้ ก็คือคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้จ่ายต่อ สามเดือนนะครับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ก็จะจ่ายต่อเป็นของเดือนกรกฎาคมหกสี่ ห้าร้อย สิงหาคมหกสี่ ห้าร้อยและของเดือนกันยายนหกสี่ ห้าร้อยนี่ที่ได้จริงๆแล้วสามเดือนนะครับ อ้าวที่ว่าจะได้ยาวๆหกเดือนยังไม่ใช่นะครับ ได้จริงได้ต่ออีกสามเดือน นะครับ หกเดือนยังไม่ใช่นะครับ ทีนี้มาดูเพิ่มเติมมาดูเพิ่มเติม กรณี แผนการจ่ายจากเงินกู้ห้าแสนล้านนั้นมี กระทรวงสาธารณสุขมีแผนที่จะขอจ่ายจากเงินกู้ห้าแสนล้านนี่แหละครับเพราะว่า ถ้ารัฐบาลกู้ห้าแสนล้านเมื่อไหร่ กระทรวงสาธารณสุขจะได้รับจัดสรร สามหมื่น ล้านมาเพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และใช้ในการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ฉะนั้นเขาจะมีกระทรวงสาธารณสุขจะมีงบอยู่ สามหมื่น ล้านโดยได้จากเงินกู้ห้าแสนล้านนะครับ ทีนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีแผนจะขอจ่ายจากวงเงินที่ได้รับจัดสรร สามหมื่น ล้านนี่แหละครับโดยจะขอจ่ายให้อสมนี่อสสเนี่ยเดือนละห้าร้อยต่ออีกหกเดือน โดยจะจ่ายห้าร้อยในเดือนตุลาหกสี่พฤศจิกายนหกสี่ธันวาคมหกสี่กุมภา มกราหกห้ากุมภาหกห้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารวมจะขอจ่าย หกเดือน ซึ่งนั่น ยังเป็นเพียงแผนที่จะขอจ่ายจากเงินกู้นะครับ ยังจ่ายไม่ได้นะครับ มีแผนไว้จริงแต่ยังจ่ายไม่ได้ หากจะจ่ายได้ ต้องได้รับอนุมัติจากการประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนจึงจะสามารถจ่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เมื่อครม.อนุมัติจ่ายไปแล้วสามเดือนก็คือกรกฎา สิงหากันยานะครับสามเดือนนะครับ ต่อไปตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะยังจ่ายไม่ได้เพราะยังไม่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นในประมาณ เพราะฉะนั้นประมาณเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงสาธารณสุขก็จะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้ครม.อนุมัติจ่ายต่อ รอฟังข่าวในเดือนกันยายนหกสี่ครับกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.อนุมัติ และก็คาดว่าคอรอมอต้องอนุมัติเพราะเป็นวงเงินที่จะจัดสรรให้กระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วรอฟังข่าวการอนุมัติต่อในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับส่วนอนุมัติไปแล้วตอนนี้มีสามเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาข้อมูลที่จริงที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ